แท้ที่อยู่รับกันได้สิได้เพิ่มผ้าใส เฮ้ยประกอบมาสูนกันแค่มือนี่ โคตรโคตรตัว เล็กก็ได้เล็กก็อยากใส่กับโคตรกระดอกกระเดีย เล็กก็อยากชนะโคตรกระดอกกระเดียแค่จะอยู่ไกลกันแท้สิได้เพิ่งผ้าอาศัย
ไม่หยังบาน มึงเห็นหยัง
พอก็สิอ้อมหัวปิดทางเข้าไปตัวเนาะ
เอาปิดจังไรรถเรียกกูอยู่เสบานกูสิเที่ยวได้บาน
แล้วแต่สิเที่ยวทางไหนแล้วเจ้าสิอ้อมไปทางไหนกันให้เจ้าไปตัวจะบ่ต้องว่ากายหน้าบ้านข่อยเจ้าบ่ต้องว่าผ่านทางบ้านน้ำข่อยเลย
กูเที่ยวนี่ซุมือแหม
ข้าเจ้าสิเป็นจังซี่ แช่พระเบิกกับซากเจ้าข่อยสิอ้อมหัวข่อยก็จะปิดไว้ข่อยสิเฮ็ดหัวไหมข่อยสิเฮ็ดหัวแบบข่อยเฮ็ดงามกว่าเก่าเจ้าสิไปทางไหนเจ้าก็ไปเจ้าสิไปเที่ยวทางไหนเจ้าไป เจ้าก็ข่อยเพิ่งผ้าใส่กันบ่ได้แล้ว
บ้านใดนี่เคยพามา
ไปโลด
มาหาปิดทางไม่อีนี่ไหม
ปิดข่อยก็จะปิดละเบิดนี่ ระเบิดโลด
ว้ายบ่ได้ดอก
ออกไปเยอะไป
รถกูก็เที่ยววุ่นวุ่นอยู่นี่ห้อมนี่รถกูเที่ยวซุมือ
กระสร้างแล้วข่อยจะเอาสะดวดมากาดนี่ทางนี่เป็นของข่อยที่ข่อยถามเจ้าเด้
ว้าย
สะดวดมองนี่ข่อยปั่นให้ได้นี่ ข่อยเจ้าข่อยได้เที่ยว
ว่ากระยามึงเอาเอาขึ้นไปมามองเก้าเดี๋ยวนี้
บ่บ่บ่ เจ้าบ่เอื้อเฟื้อเพื่อเพี้ยนข่อยข่อยก็จะบ่เอื้อเฟื้อเพื่อเพี้ยนเจ้าแล้ว
เพื่อเพื่อเพื่อแพ้หยังกูเอื้อเพื่อแพ้หมดกูยัง
เพื่อเพี้ยหยัง ขนาดไวไฟนะก็ยังเปลี่ยนรหัสหนีจากข่อย
เอาอีนี่แม่ไวไฟแหม
แกไวไฟนะปกติข่อยก็ใส่ได้มือนี่ข่อยใส่บ่ได้
เอา
ทางเจ้าก็ไม่ต้องเที่ยวน้ำข่อยเลย
เดี๋ยวอยู่นี่ย้อนกูเปลี่ยนรหัสไวไฟที่มึง
แม่นเพิกผ้าใช้บ่ได้เจ้าก็ไม่ต้องมาเพิกผ้าใช้ข่อยคือกันละวะ
โอ้ย
เจ้าจะเอาหยัง
อีแม่ข้าหน้าหมาเอ้ยมันบ่เกี่ยวกันยังแม่ดอกละเปลี่ยนรหัสไวไฟ
บ่เกี่ยวกับบ่เกี่ยวหยุดอันนี้ก็ที่ข่อยคือกันข่อยกับพี่สวนเกี่ยวของคือกัน
อ้าว
ถนนก็ได้
กูเที่ยวมาตะปูตะปูเอา
แล้วแต่ติดตะปูตะปู
แต่พอละแม่ก็เที่ยวนี่
กระสร้างผิดใจข่อยคักแล้ว
ปองนี่มันผิดใจแม่เลยสหัสรหัสไวไฟ ซื่อ
ข่อยเล่นบ่ได้
เอาเล่นว่าได้เกี่ยวยังกับกู
เล่นบ่ได้กับเจ้าก็บ่ต้องเที่ยว
มึงก็ไปติดสิไปไล่ไฟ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 มึงน่ะ
บ่ติด เจ้าที่บอกข่อยบ่
บ่บอก
บ่บอกเจ้าก็บ่ต้องเที่ยวสิเอาหลังหัวมาฝังมองนี่เจ้าสิไปเที่ยวเจ้าก็ไปเที่ยวเจ้าเขาไม่ได้เจ้าขี่เครื่องบินขี่เฮลิคอปเตอร์ไปเจ้ากะขี่ไปโลด
กูก็ไปหาเอาเนาะ
ก็แล้วแต่
กูมีเงินซื้อเคียงบินเคียงห้อแล้วเนาะ
กะสร้าง ให้เที่ยวดีๆงามๆบ่ได้ ถ้าหันไว้ไฟกับบ่ปั่นบ่เพื่อบ่ต้องมาเที่ยวทางน้ำข่อย
ห่วยบ่เคยมีหรอกมาหาปิดที่ปิดทางกูสิไปแจ้งตำรวจ
ตั้งแต่มือเดียวเป็นต้นไป ไปโดดสะโดดอยู่ในมือข่อยไปเลย
เอาถนนจะได้ทางสาธารณะ
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ค่ะทางเจ้าพ่อและแม่ค่ะดิทางแต่ที่ข่อยเพียงที่ข่อยไปหอดเพชรจะมาพูดที่ข่อยไปหอดคุณอ่ะข่อยจะปิดย่ำได้กระไรก็ให้เจ้าเขาย่ำได้กระไรบ่ให้เจ้าเขาย่ำได้กาดได้
เฮ้ย
ไม่
นี่ไม่ฆ่านะมาไอ้ขี่ที่ไอ้ขี่แพง
เจ้าหาได้ขี่ที่ขี่แพงภาษารหัสไวไฟกับเปลี่ยน
มึงละขี่แพงมึงกูเที่ยวทาง
บ่ให้เที่ยวละภาษารหัสไวไฟอยู่เทิงฟ้าว่าสัตว์กับบ่ให้ใส่น้ำ
ไม่ปิดนี่กูก็อีความนี่ก็ได้ตัว
ความกับอะไรเจ้าเขามาแม่ว่าเจ้าบุกลุกข่อยได้ดิ เจ้าเขามาเขาแจ้งบุกลุก
กูนี่ก็ที่ไปแจ้งก้อนเนี่ยกูไปก่อนพ่อเรากูไปกันกูศูนย์
ไปรถ ไปรถไป เงือดใช่บ่ ภาษารหัสไวไฟก็บ่ให้เฮาใส่น้ำ